อาชีพในอนาคตรู้ก่อนรอดก่อน อาชีพแรกค่ะ Software Engineer อาชีพนี้เนี่ยไม่ใช่อาชีพที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยอาชีพนี้จะมีความต้องการเพิ่มมากขึ้น Software Engineer ก็คือคนที่ใส่โค้ดเพื่อพัฒนาเว็บไซต์พัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ต้องการอาชีพนี้มากขึ้นเนี่ยก็เพราะว่ามีคนใช้สมาร์ทโฟนมากขึ้นใช่ไหมคะจำนวนแอปพลิเคชันจำนวนเว็บไซต์เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลยค่ะ UX Designer หรือว่าเรียกอีกชื่อค่ะว่านักออกแบบการใช้งานเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชัน ความต้องการของอาชีพนี้เนี่ยเยอะพอๆกับอาชีพแรกเลยค่ะ เพราะว่าต้องทำงานร่วมกัน อาชีพนี้เนี่ยมีหน้าที่ในการออกแบบหน้าตาเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อที่ให้ user อย่างเราเนี่ยมีประสบการณ์ใช้งานที่ดี แล้วก็รู้สึกว่าใช้งานได้สะดวก อย่างเช่นว่าพอคลิกปุ่มนี้แล้วเนี่ยเข้าหน้านี้ไปจะคลิกปุ่มไหนแล้วไปหน้าไหนต่อแบบนี้ค่ะ Data Analyst ปัจจุบันเนี่ยบริษัทต่างๆ เอาข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาพวกสินค้าและบริการของบริษัทตัวเองกันมากขึ้นใช่ไหมคะ Data Analyst เนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ในการวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้น อย่างเช่นว่าเรามีข้อมูลว่าใน 1 ปีเนี่ยยอด